ดีใจหลายตัวว่าเยี่ยมยามบ้านเฮา
โอเค
เป็นไหนมาหอดแต่มือไหนหมอ มาแต่มือไหน
Today
บ่ มา
how much for swimming?
บ่อ๋อ
Okay, yeah.
อ๋อฝนตกไปบ่แถวออสเตรเลีย
Yeah.
เรามองเฮาตอนสมัยเฮาเรียนนำกันแม่เป็นไงตอนนี้ทงหน้ามองกันหลังโรงเรียนมันเป็นยังไง
Yeah.
ใต้ห่มบ่าไหมยังคือเก่าบ่โอเคกันบ่
Okay. Yeah.
มื้อนี้ยังบ่มีหยังตอนนะมัวนี่แล้วเอาหมอนอีสานหูจักอยู่บ่ บักบกได้บักบก หูจักบ่จวดหูจัก
จ๊วด
เซเซจวด
Say จ๊วด
จวด
จ๊วด
จวดนี่แนวจวดนี่แนว จวดแนวจวด
Okay, look, you want? You want?
เออจวด
Yeah, จ๊วด You want? Look. For you.
อยู่โอ้
No, for you.
ขอบคุณหลายๆหมอขอบคุณหลายๆจวด
For me too. For me. จ๊วด
จวด
For มิสเตอร์โคเซีย
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมมายามอุบลราชธานีนะมีโอกาสมาเที่ยวอุบล
Okay.
Thailand beautiful Thailand happy Thailand จวด
Beautiful. Oh. จ๊วด
จวดโอเค
Good.
โอเคตอบซะ
Okay.